ไปใส่น้าอีหล่ะสองคนนี่
ไปเก็บมะม่วง
อยู่ใส
นู่น
โอ้ยถือคู่ยังดี
แล้วมันจะลง
ไปฟังไหน
มีน้ำด้วย
ผักขี้เหล็ก
มันจะปีนยังไงล่ะทีนี้ เอาไม้ไง ไม่เห็นมะม่วงเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงนั่นไงเอาด้วยหน่วยน่ะ
มาเบิ่งหลานต่อยมะม่วง
เออหน่วยอะไรอ่ะเออหน่วย
นี่
อันนี้มันไม่สูงอ่ะ
มะม่วงดิบ สุกก็มีค่ะหุ่นกุนแดงๆเนาะ
อ้าวหมุนหมุนหมุนหน่อย
ข้างคุณนะ ก็ลงมาเลย นั่นแหละ
โอเคได้
อ้าวใครจะเป็นคนเก็บ
รู้เองเก็บออกมาแล้วก็ใส่
ค่ะ เอาใส่คุ
งั้นมันก็สุกเหมือนกันไม่รู้มันจะเน่าไหม
อ่า เบิ่งมันหล่นแตกเบิดพี่น้องเอ้ยน้ำตะกร้าให้
ฮะ
ต้นเข่าต้นน้ำ อันนี้มองสุกเนาะ
ปาเดอร์
ขอดูหน่อย
นี่
ว้าวสุกมาก
เน่าไหม
ไม่เน่า
ไม่เน่าแต่จะทิ้งอะไร แล้วดูมะม่วง
นู่นลูกหนึ่งอยู่นู่น
อยู่นู่น อยู่ไหนอะอยู่นู่นนั่นไงนั่นไง นั่นไง
นี่ไงมะม่วงสุก นี
เอาเด้อเอาเด้อเจอมะม่วงสุกเลย
่ ลูกใหญ่ๆ
ดีใหญ่มาก
อุ้ยหมักม่วงสุกหลายเด้อนี่
ใช่ทำไมมันไม่โดนเลย ฉัน ต้อง
ได้ปะ
ใช่ไหมมันไม่โดนนะ ไม่ถึงเลย
ลงแล้ว
ลงมาเลย จะเกือบลงแล้วเมื่อกี้ แค่มัน จมจม ติดใบไม้
สามหน่วยแล้วนะคะ ต่อไป
อี ทำด้วยเลย
ยัดขึ้นไปยัดขึ้นไป
จะขึ้นไปเออ
อ่าแล้วก็ อ่า
เอา
อันนี้มันสอยยากเพราะว่ามันตรง
มันมีอีกลูกนึงอยู่สูงมาก มีสองลูกเลยเนี่ย อ๋อ มันไม่โดน
รูมันอยู่ไหน
เฮ้ยจนคอจะหักแล้วเนี่ย ให้มาดูหน่อย
ใส่มะม่วง
ใส่ไม่ได้สักทีค่ะมันไม่
นี่
มะม่วงสุกค่ะ
ลง ต่อยไม่ได้สักท
นีี่
มันต่อยยากโอ้ได้แล้วได้แล้ว
ตกแล้ว
ตัวนั่น
ได้อยู่มันไม่แตก มึงมันหล่นถิ่มเต็มหนึ่งนะ กินบ่ทัน
มักม่วง เดี๋ยวดูก่อนนะ ได้กินลูกแล้ว แล้วก็เจออีกลูกหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าจะน้อง
มันเน่าถิ่มเบิดแล้ว
มันไม่ได้ มันติดหนัง ป้าเดี๋ยวหนูทำให้นะ
นี่มันหล่นใหม่ๆเนาะ
ไม่ฉันเตี้ย
นี่
เออจะเรื่อยๆหาแหละ เรื่อยๆหาแหละเออ นี่พวกเขาทั้งตองเลย ตก ไอ้เอง ไอ้เอง
แต่แซ่บแท้มะม่วง
ไอ้หา ไอ้หญิง
จ้า
นี่ได้แล้ว
ได้ดิบบ่
ไหน แม่อยู่ข้างบนเนี่ย ยังมีอีกลูกได้สามลูกแล้วสี่ลูกค่ะ ต่อไปอีก ไหน นี่
จะเอามะม่วงนะคะ แต่ไม่รู้จะเอาได้หรือไม่
ต้องเอาได้ ถ้าเอาไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆนี้บรรยากาศดีมากเลย จะปีนเหรอคะ
ใช่
น้าหญิง พี่โฟร์จะปีนอ่ะ
ไม่รู้ขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ใช่ไหมมดเยอะมาก
เนี่ยค่ะจะเอาตรงนี้นะคะ
ตรงไหนอ่ะ
มะม่วง ฮะน้าหญิง
ฝั่งนี้เลย นี่ เธอสนใจฉันหน่อยนี่เธอถ่ายไปทางไหนนั่น
น้าหญิง
จ้า อืม
เจน
เอาเอาไอ้
แล้วก็พี่โฟนนะคะยังไม่ลงมาปีนต้นไม้อยู่ ไปดูบรรยากาศกัน ชู
ส่วนซึนก็ปีนนะคะ
จะเอามะม่วงนะคะ จะมะม่วงเหรอ มีเยอะมากมันหล่น แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไป เฉียบ
เอ้า
เจน ยิ้มหน่อย
พอแล้ว
มันติดฮะ
กลับแล้วจ้า เกือบได้เต็มกระคุ นี่หมักซุกหมักดิบเอากินสมหอม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหญิงอีสานด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหญิงอีสานด้วยนะคะ
บ๊ายบาย